เช็คชื่อสวัสดีครับสวัสดีทุกคนวันนี้มีแทนเอ็กมาด้วยนะครับมีแทนเอ็กกับหนูลี่นะครับผมหนูลี่สองคนนะครับที่มาใหม่ในวันนี้มีบราวนี่นะครับมีพี่เบิร์ดดิสโตชันนะเอกฉันท์นะครับแล้วก็มีเจมส์คอนเนอร์แล้วก็มีผมนะครับมีน้องกล้าน้องแพทนะครับมีพี่เบสพลือนี้ด้วยนะครับผมมีโปเต้ซัมมติเมธแล้วก็สองคนที่บอกครับแทนเอ็กแล้วก็พี่ลี่นะฮะวันนี้ไม่มีนักสืบสองคนนะครับผมทุกคนเสียใจด้วยนะฮะวันนี้จะได้เป็นผีไหมต้องมาลุ้นกันนะครับทุกคน
พี่ลองพูดพร้อมๆกัน
ฮัลโหลสามสี่ห้า
ครับเราจะมาได้ยูโน่จ้าจ้าบลูแก้วชูบอลไอ้เซฟไอ้เคเคโดนโก
เดิมเลยกัน
พี่เอกทัดดอกไม้ไหมพี่พี่จะเป็นบ่อย
พี่เคยทัดแล้วเอฟพี่ก็ไม่ได้เป็นอยู่ดี
แล้วก็
ไว้วิดีโอ
ไว้วิดีโอ
เปิดมายังวะอ๋อโอเค
เลื่อนลงมา cancel
cancellation cancellation ก็ปิดปิดไอ้น้อย
ไหนอะพี่ไม่เห็นมีเลย
โอ้ย
ที่พูดมาคือปิดหมดเลย
ไม่ได้ปิดเสียง
เฮ้ยผมผมน่าจะไม่ไม่บุ๋มแล้วว่ะ
เคลียร์ให้เรียบร้อย
เฮ้ยกล้าไม่ไม่บุ่ม
ใช่หรอถ้าเราพูดพร้อมพี่ดิ
ฮัลโหล
เสียบโจเมเคโจเมเฮ้ยไม่บุ๋มแล้วเย้ เอาโหวตกล้าเลย
ไม่แล้วป่ะพี่โหวตผมโหวตเดี๋ยวเดี๋ยวโหวตผมเหรอเนี่ยพี่โหวตใครเนี่ย
ไม่ฉันแตกไหม
เออพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ้โห
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ใครโดน
ใครคนดู
ดีนะกูโหวตไอ้เบส
พี่พี่นั่นผมพี่เอก
กูกู skip กู skip โอ้โหเฮ้ยเอาเว้ยความไม่โลกคือลาภอันประเสริฐ เอาเลยเหรอครับ
ใครวะ
ขาเสาตึงดึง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 ไอ้ตี้ไปไหนอะมีเหรอ รออะไรวะเนี่ยปิดไฟปะปิดไฟแล้วรอรอค่ารอค่ารอค่าตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยบอกเลยว่ามีสองคนแน่นอนหนึ่งคนตรงนี้เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอาเลยน้องแพทปาดแฟลตสวยครับหนึ่งคนจากนั้นเดี๋ยวพี่รอเดี๋ยวพี่รอหนึ่งคนพี่รอหนึ่งคนตรงนี้เดี๋ยวพี่รอหนึ่งคนตรงนี้
อ่ะ
โอ้โหหมัดหมาดเลยเลือด
double
กระเด็นใส่หน้ากล้ากล้ามากับพี่หรือเปล่า
ผมไม่เห็นใครเลยเพราะไฟ
เนียนเมื่อกี้ไฟดับเมื่อกี้ไฟดับไม่มีใครเห็น
ไม่ไม่พี่พี่น้องครับผมรู้แค่ว่าพี่เอฟเดินไปก่อนแล้วก็พี่เอกด้วย
พี่อยู่กับพี่แทนตรงขวา
ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางที่จะเป็นพี่กับเป็นเอฟ
ผมอยู่กับ
ไม่มีทางที่จะเป็นสองคนนี้ไปได้
พี่เบิร์ด report เร็วบ้างเลยนะแบบที่พี่ยอนขาดปุ๊บ
ใช่เพราะว่าศพอ่ะมันล้มตรงขาฉันเลย
เอ้าก็พี่เป็นคนฆ่านี่
นั่นดิพี่เป็นคนฆ่าไม่ใช่หรอ
คือศพที่หนึ่งอ่ะล้มไปผ่านไป
พี่จะบอกว่าพี่จะเป็นเลเวลหนึ่งเหรอเนี่ย
เอาล่าสุดนะฉันอยู่ห้องแลบกับโปเต้
ไม่ไม่มีผมไม่มีผมผมอยู่ที่จรวดแล้วก็
แล้วกล้าก็ตามพี่มา
ผมไม่ได้วิ่งตามพี่ทำไมพี่ถึงบอกแล้วว่าผมตามพี่ผมไฟดับพี่
แต่มึงไม่ช็อตนะ
ผม
ไอเต้ไม่สืบเลย
พี่เบิร์ดพี่อย่ามานัวผมดีพี่น้องครับ
จังหวะจังหวะมันแบบปึ๊บแล้วศพเป็นน้องไก่ตรงขาพี่เลย
โอเค
มันไวมาก
ผมไม่ได้เป็นแต่พี่เบิร์ดมาใส่ร้ายผมเชื่อผมเถอะผมก็ไม่รู้ว่าพี่พี่เบิร์ดมาตอนไหนด้วยไอ้ก่อนที่จะเข้าไปในห้องนั้นอ่ะมีแค่พี่เอกกับ พี่เอฟอะ
ไม่มีทางที่จะเป็นพี่กับเป็นเอฟไม่มีทางแน่นอน
ผมไม่ได้ว่าพี่เป็น
แต่มึงไม่ช็อตนะเว้ย
พี่เบิร์ดก็มาใส่ร้ายผมอ่ะจริงๆเหรอ
งั้นพี่เชื่อกล้า
หนูเริ่มคอยตามพี่แทน
พี่เชื่อกล้า
ใช่
เฮ้ยผมโหวตโหวตพี่เบิร์ดอยู่คนเดียวเนี่ย
แล้วใครโหวตอยู่เนี่ย
พี่เบิร์ดพี่
ไม่นะ
ผมพูพี่ให้พี่เบสเมื่อกี้
อะไรวะ
อันนี้เป็นเสียงจากผีนะครับเจมต้นเกมสามรอบครับ
เจเจโดนแพทฆ่า เฮ้ยไฟมันยังไม่เปิดนี่หว่าเฮ้ยฆ่าได้ต่อเนื่องอะเนี่ยเฮ้ยไปรอฆ่าเนี่ย
ปลอดภัยแล้วป่ะแอบห้องแอดมินดีกว่า
ปิดไมค์วะ ปิดไมค์ก่อน
ขอโทษขอโทษ
พี่ไปแอบที่ไหนนะ
เฮ้ยผมไปล่อคนไปฆ่าในห้องห้องไอ้นี่ดีกว่าผมอยากฆ่าคนในห้องเนี้ยการปิดไฟฆ่านี่คือแบบว่าโคตรเห็นผลเห็นผลจะจัดผมก็เปิดผมก็ปิดเลยสิ
โหลพี่ไม่ผมช็อตปะ
ไม่ช็อตงานนิดนิดหนึ่งงานนิดหนึ่ง นิดหนึ่งก็ได้ กดให้มาปรับใบอีกแล้ว
อุ้ยพี่พันธุ์พืชตาย
กล้าก็ตาย
พี่เอก
เอกเราเห็นคุณนี้แมปแมปเลยนะ
อยู่กับใคร
ห้องยิงจิ้วจิ้วอ่ะ
ไม่แมปนั้นพี่เบิร์ดอันนั้นผมยิงก่อนแล้วก็ทูนี้ก็ไปกับพี่เบิร์ดออกไปเลยผมถามจริงศพแรกอ่ะใช่พี่เบิร์ดไหม
ไม่ใช่
อ้าวเชื่อเชื่อพี่เอก
เพราะว่ากล้าเนี่ย
เชื่อพี่หนูลี่
ไม่ไม่อย่าเพิ่งเชื่อผมพี่เบิร์ดบอกใครเนี่ย
โหวตคนที่ฉันสงสัย
อันนี้ผมพูดให้น้องแพทแล้วกันนะ
แต่พี่เอฟยังรอดนะ
ไม่ใช่เอฟแพทไม่ใช่เอฟไม่ใช่เอฟแน่
เอฟ
ๆผมกลัวว่าพี่เบิร์ดจะปาดแปลดพี่แทน
แต่พี่เบิร์ดอะตีกับก้าเมื่อกี้เฟดเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้มีคนตายกี่คน
มีเหตุผลมีเหตุผล
คนเดียวคนเดียว
แสดงว่าเหลือคนเดียวแสดงว่าเหลือพี่เบิร์ดแน่นอนชัดเลยครับทุกคน เออ
เออ
เอาใครนัวพี่แทนวะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
ใครนัวกูเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
พี่เอฟพูดหนูเหรอเมื่อกี้
ใช่
เฮ้ยค่าสองก็จบแล้วแพทค่าสองจบแล้วยังไงแพทพร้อมกันเลยขอพร้อมกันขอพร้อมกันผมขอพี่เบิร์ดนี่แหละ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย
ฮ่า ฉันว่าแล้ว
อยู่ยืนดูชีพจรหรือไม่เดินออกมาห่างเลยนะ
ฉันว่าแล้วอะไรพี่พี่ฆ่าผมเนี่ย
ฉัน
ฉันพี่ขอโทษ
ฉันว่า ฉันว่าแล้ว
แต่พี่ไม่ได้โหวตกล้านะ
พี่ขอโทษอยู่ดีพี่ก็เล่นดุขึ้นมาผมนึกว่าพี่เป็นด้วยซ้ำเนี่ยงงมากเลยอ่ะ
คือพี่เอกอะดักฆ่าผมอยู่หน้ามุมห้องน้ำมันดักมุมตึกเลย
ในห้องไฟมันมีศพเจมอยู่พี่เจเต้เขาไปเห็นไม่ได้
ไม่ได้ผมตายก่อนเต้เหรอ
ใช่
ใช่ไอเจมมึงต้นเกมสามรอบแล้ว
ต้นแบบต้นๆเลยอ่ะ โอ้แล้วผมได้เป็นตาเดียวเองเหรอหมดเวลาสนุกก็เหรอวันนี้เจบอกกบโดนต้มกี่รอบ อย่าพี่เบิร์ดผมขอร้องล่ะผมมีสแกนผมมีสแกนอ้าวพี่เบิร์ดชอบไปกดแล้วก็มาฆ่าผมเนี่ยตลอดเลยผมสแกนก่อนนะพี่เบิร์ดติ๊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 ดใครก็ได้ช่วยเจอศพหรือไม่ก็ แต่กล้ามีกล้าม
พี่เอกผมถามจริงๆเดี๋ยว
พี่ลี่
ขอบคุณที่พี่ไปก่อนผม
อันนี้คือเหตุผลที่ผมมากดตุ่มเว้ยว่าไฟดับรอบแรกยังไม่มีใครตายผมดูชีพจรและรอบสองเมื่อกี้ผมดูชีพจรพี่ลี่ยังไม่ตายแต่พอได้มากดตุ่มตาย
อะไรวะ
เต้ช็อตอ่ะ
ไม่ไม่พี่เอก
ว่าไงก้า
พี่พี่อันนั้นพี่ทำ quest
พี่สแกนเสร็จไปแล้วแล้วพี่เบิร์ดยืนดูอยู่พี่เบิร์ดไม่มา
ใช่เหรอพี่
ก็ฉันไม่มีฉันจะไปสแกนยังไง
พี่เบิร์ดไม่ยอมมาแล้วกล้ามาสแกนแล้วพี่ก็ไม่มีให้กล้าดูแล้ว
ไม่เหรอพี่
ใช่
ผมเห็นพี่ลี่เดินออกไปทางขวาแล้วจากนั้นพี่ผันพือก็อยู่ในมุมอร่อยผมไม่รู้ว่าพี่ผันพือเขาทำอะไรกับพี่ลี่หรือเปล่า
คุยกับช่องแชท
พี่เบสก็เลย
แน่นอนแน่นอน
พี่ไม่ดูดิดูดิ
คือโมโหช่องแชทแล้วมันลงกับพี่ลี่หรือเปล่า
พี่เบสทำไมทำแบบนี้
ไม่ไม่ไม่คือจะไม่โมโหนะเว้ยถ้าพี่ลี่ไม่แต่งชุดข้าราชการ
ดูดิพี่สารภาพอีกแล้วอ่ะ
พี่สารภาพเหรอพี่
แล้วใครมีสแกนอีกวะพี่
ไหนน้องแพท
ใครใครมีสแกน
ไม่ต้องเลยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดไม่มี
มีแต่พี่
ฉันไม่มี
พี่มีกล้าพี่สแกนเสร็จไปแล้ว
พี่สแกนเสร็จไปตอนไหนอะ
สักพี่มาตั้งนานแล้ว
ฉันก็รออยู่ว่าจะออกมาเมื่อไหร่ฉันจะไปทำ quest ข้างล่างต่อ
ผมไม่กล้าเดินผ่านพี่เบิร์ดผมเลยรอคนมาก่อน skip skip skip
เจ้า
มันจะ skip ยังไงเนี่ยคือก็ลุกไปเยี่ยวไง
เดี๋ยว พี่แทนโดนนัว
ทำไมเป็นอย่างนั้น
อะไรวะนะ
คือผมไปเยี่ยวไม่ได้เหรอ
กล้าไอ้กล้ามีสแกนกล้ามีสแกนผมต้องไปกับกล้าก่อนผมต้อง stick กล้าไว้ก่อนนะทุกคนเออมากล้าพี่สแกนไปแล้วเออแต่พี่ไม่ได้สแกนหรอกแต่พี่กลัวแบบว่าโดนสงสัยไงพี่ก็เลยบอกว่าพี่มีสแกนไปก่อนนะกล้านะ นะกล้า เห็นไหมพี่ไม่ฆ่ากล้าพี่ไม่ฆ่ากล้าพี่จะไปดูกล้าเนี่ยกล้าก็ไปสแกนให้มันเสร็จโอ้โหอะไรอะเราเนี่ยนั่นแหละสแกนเลยกล้าพี่ไม่มี
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
เอาอีกแล้วเจม
double kill เลยเหรอ
ไม่ต้องพูด
double kill เห็นไหมกล้าพี่ไม่ได้เป็นพี่เบิร์ดเจอศพที่ไหนอะ
หรือว่าเราเป็นวะพี่
เมื่อกี้ตอนที่พี่ผืนนี้ศพแรกพี่ผืนนี้หลุดขำกับศพที่พี่ลี่อ่ะ
ศพอยู่หน้าห้องอยากจะบอกว่าห้องมัน
ห้องอะไรนะ
พี่มันอยู่มันอยู่ตรงเสาอะไอเสาล่างสุดอะเสาล่างสุดด้านซ้ายอะ
ตรงนั้น
แสดงว่าพี่โปเต้ไม่สามารถฆ่าฆ่าจากตรงนั้น
ถูกต้องไม่สามารถได้เลยเว้ยไม่สามารถได้เลย
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดมาจากห้อง commu
งั้นคนที่น่าสงสัยก็คือพี่พรูนี่พี่วีอะไรหรือเปล่า
เราเก็บพรูนี้ไว้ก่อนดีกว่าเราโหวตเจมส์ก่อนดีกว่าเจมส์เจมส์เนี่ยเจมส์เออเพราะว่าถ้าเหลือเจมส์ไว้เนี่ยเจมส์ก็อาจจะที่จะสามารถ
อันตราย
เอออันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตัดตัวอันตรายก่อน
ผมโหวตเลย ใช่ใช่อันตรายจริง
พรูนี้ได้เก็บไว้ทีหลังก็ได้
ปกติปกติพี่เจมส์ต้องไปแล้ว ปกติพี่เจมส์ก็ไปแล้ว
ใช่
แต่แต่แต่
คือเจมไม่โดนกบโดนต้ม
พี่เจมส์ก็กับพี่เอฟ
อะไรวะ
เจมกำลังต้มเราหรือว่าเราโหวตผิดป่ะกา หรือว่าเป็นโปเต้ป่ะเพราะว่าโปเต้มันอาจจะ มาหาเราได้ทัน
พี่เอกไม่ใช่เวแรกก็ถูกแล้วเวสองไม่มีทางเป็นไปได้
เบิร์ดไม่ช่วยผมเลยผมไม่ได้เป็นด้วย
ใช่ฉันก็งง
โอ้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  ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าแน่นอน เยอะเหลือคนเดียวปะเนี่ยเหลือเบสคนเดียวปะเนี่ยชัวร์เลย นี่ไงเดินเดินเดินอย่างนี้แล้ว คือคือวิธีการเดินแบบไม่ไม่มีอะไรทำเว้ย <laughs> เดินแบบไม่มีอะไรทำ <laughs> ฆ่าไม่ได้ ใครก็ได้หัวที่แล้วมันเลือกฆ่าไอ้ก้าด้วย
กล้า
กล้าไม่นะ กล้าอยู่กับพี่เอกตั้งนาน
ชิบหายละ
พี่เบสเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ผมอุตส่าห์ไปแอบแป๊บเดียวแล้วผมเข้ามาจะเอ๋อะ
พี่กำลังทำ quest ที่หน้าคอมอยู่
พี่ยิ้มอะไรพี่อย่าเพิ่งยิ้มพี่
พี่ออกมา ภาพมันพี่ไม่พูดดีกว่า
อ้าวไอ้ไอ้กูกูกูฆ่าศพเนี่ยลองลองแบบว่าลอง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 เล่าเหตุการณ์ดิลองเล่าเหตุการณ์
คือตอนแรกอ่ะยืนอยู่กับก้าเว้ยเอาจริงๆเลยนะแล้วก็ยืนมองพี่เอกอยู่ กับสองคนกล้ากำลังจ้องกันอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวปกติมึงเรียกกูว่าตาเอกไหมอ่ะ
ฮะกูต้องใส่ร้ายมึงกูต้องทำให้มึงดูชั่วร้าย
อ๋อโอเค
ดูไอเอกอยู่มันยึกไปยึกมาแล้วมันเหมือนกับมันกำลังเลือกอยู่ว่ามัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้ามึงจะใส่ร้ายกูแล้วมึงจะทำให้กูเป็นคนร้ายอ่ะมึงต้องเรียกกูว่าอีเอก
เออ
พี่เอกพี่เอก
มัน
พี่เอก
มันพี่ยักยักขึ้นลงขึ้นลงเอ้ยจะปาดใครดีปาดใครแล้วมันก็เลือกน้อง
เฮ้ย
น้องมันผิดอะไร
ไม่น่าเชื่อเลย
ไม่โอ้
ที่ผมไปรอหน้าห้องแป๊บนึงกลับเข้ามาตาเอกเป็นแบบนี้เลยเนี่ย
โอ้ my god
พี่เบิร์ดพี่ไม่ได้ฆ่าก้าเลยครับ
พี่เสียใจมาก พี่ต้องทำ
พี่บอกไปคุยกับช่องแชทเนี่ยพี่เบิร์ดนี่
อ้าวแล้วพี่แทนผิดอะไรอ่ะ
แต่ไปฉี่มา
กูแค่ลุกไปเยี่ยวไงกูก็ไม่รู้
เดี๋ยวผมขอความเป็นธรรมให้เจมส์คอนเนอร์หน่อยครับ
ใช่นั่นน่ะสิ
เอ้าใช่เหรอแล้ว
โดนนัวเฉยเลยเนี่ยทำไมเนี่ยเป็นคนเจอศพ
เจมเป็นพี่พี่เจมเป็นพี่
เจมเป็นพี่
กูโดนหลอกกูโดนหลอก
ทิ้งแล้วอ่ะ
งงอีกแล้วน่ะ วันนี้ผมไม่เป็น เกมเดียวแล้วเป็นและชนะก็ถือว่าถือว่าผมมีสแกนอีกแล้วว่ะโอ้โห ผมงงไปหมดแล้วอ่ะมาทุกคนมันยากมากที่ killer จะมานี่แล้วว่ามาดูมาดูคนที่สแกนเว้ยมันจะมีคนที่มีสแกนเท่านั้นถึงจะมาที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเจอคนบริสุทธิ์ที่จะมาอยู่ด้วยกันแต่ถ้า killer ยืนยืนตรงเนี้ย killer จะเห็นผมรอคนสแกนที่นี่ หล่อตั้งนานเงี้ย
คือ
สองเลยล่ะ
ผมเป็นคนกดนะครับผมเพิ่งลุกไปฉี่แล้วผมก็เดินเข้ามา
อีกแล้ว
แล้วผมเดินลงมาปั๊บสองคนเนี้ยเจมส์คอนเนอร์กับโปเต้เนี่ยตายอยู่ในห้องซึ่งหน้าห้องเนี่ยซึ่งหน้าห้องเนี่ยมีดิสโทรชันกับหนูลี่ยืนอยู่
เดี๋ยว
พี่ลี่พี่ลี่แค้นเจมส์เหรอ
โห
ผมเห็นพี่เบสวิ่งมาจากไหนไม่รู้มาเข้าห้องไฟพี่เบสจะไป double kill แล้วมา
ไม่พี่เบสเขาวิ่งไวพี่ดูภาพพวกหัวดิ
คือผมผมไม่รู้ว่า
หรือว่าจะเป็นพี่เบิร์ด
ดิสโทชี่กับหนูลั่น
ฉันเป็นคนดี
อันนี้คือคำสารภาพนะพี่
หนูลี่กับดิสโทรชันไม่น่าไปทำแบบนั้นกับเจมส์คอนเนอร์และน้องโปเต้
ใครมีสแกนไปกับพี่ด้วยขวาบน
เอาเอาคนโหวตพี่แทนเฉยเลย
คือคุณโหวตผมนะครับผมแค่ลุกไปฉี่แล้วเดินลงมาเจอคนตาย
ฉี่แล้วเหรอ
ดีนะคุณ skip
พี่กินน้ำเยอะ
ไปรูปเมื่อกี้อะไรวะรูปถ่ายอะไรวะน่ะเป็นเม็ดน่ะเป็นเม็ดเนี่ยนะรีไม่เอาอย่าฆ่าผมมาสแกนกันเฮ้ยอย่าบอกนะว่าสองคนนี้คือคนที่น้องพัดมีปะเนี่ยไม่มีล่ะไม่มีใครมีเลยไม่มีพี่ลี่ก็ไม่มีจบแล้วทำไมบอกว่ามีวะนึกว่ามีเนี่ยมากันนะมีคนมีปะเฮ้ยแทนเอ็กบีเหรอเฮ้ยแทนออกมาออกมาดูออกมาดูก่อนแทนแทนไม่นะออกมาดูกันก่อนโอ้โหสแกนเสร็จพอดีเลยเนี่ยไม่ดูให้กูด้วยไม่ดูให้กูด้วยได้คนเดียวพูดให้ได้คนเดียวครับทุกคนแทนอยู่กับแทนแล้วกันถ้างั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออแทนนั่นเรายังดูไม่เป็นไม่เป็นไรเราแค่มั่นใจว่าแทนเป็นคนดีแล้วฉันก็ล้มลงเอางี้
พี่เจออีกแล้ว
เอางี้แทนเป็นคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็น waiting for แทนแล้วแต่แทนไม่ยอมมาดู
ดูอะไรอ่ะ
ไม่ไม่พี่เอกเราเดินมากันสี่คนไม่ใช่เหรอมีน้องแพทมีพี่เอกมีแทนมีผมอ่ะ
ใช่แต่ที่เรารู้เนี่ยคือ
คือแต่ลี่มึงไม่น่าทำอย่างนั้นกับแพทอีกแล้วนะ
ถูกต้องมันไม่น่าเป็นอย่างนั้นเลย
ใช่ไม่น่าทำเลย
ใช่ไหมเอกใช่ไหมเราตัดสินใจไม่ยากถูกต้อง
ใช่ถูกต้องตัดสินใจไม่ยากตัดสินใจไม่ยากเลยไม่ยากจริงไม่ยากจริงไม่ยากจริง
ไม่ยากจริงไม่ยาก
พี่เบสแล้วกันนะ
หน้านี้
บอกเลยว่า
วิ่งมาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
หนึ่งที
ไม่คือพี่เบสต้นเกมอ่ะตอนที่ตายสองพี่เบสซ่อมไฟแล้วก็กล้าอยู่กับพี่ก็คือสองคนนี้ก็เหลือแค่
หนึ่งทีแน่นอน
พี่เบสอาจจะตื้อใจพี่ก็ได้
น่าจะเป็นพี่เอกด้วย
ใกล้ที่เกิด
ไม่ไม่พี่พี่สแกนพี่เห็น waiting for แทนเอง
ใช่ใช่เราสแกน
บริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์
จมอยู่ในน้ำ
อะไรวะโอ้ยใส่หน้ากากให้พี่เบิร์ตเอ๋ใส่หน้ากากให้ใส่หมวกให้ด้วยจิตลองด้วยความเจ็บปวดเลยครับแบบนี้พี่เบิร์ตจ้า
ยอดเยี่ยม
พี่ลี่อ่ะ
พี่ลี่
เลฟปะบูได้พี่ผือที่ยิ้มเลย
เอาแล้ว
ป่าเบิร์ดมันนัวไฟแล้วก็อีก
แต่พี่เบิร์ดเนี่ยผมมั่นใจมากเลย
ทำไมน้องๆมองพี่เป็นคนแบบนั้น กูบริสุทธิ์กูบริสุทธิ์
ดีนะผมไม่ได้โหวตพี่ลี่เมื่อกี้
โอ้ย
ไม่ได้โหวตพี่
เอกคนแรกเลยเอกคนแรกเลย พี่กิ๊กอย่างไร
ฉันเป็นคนดี